สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะคะ วันนี้พบกับแปมอีกแล้วเช่นเคยที่ช่องเชคแชมป์มอเตอร์ Channel นะคะ วันนี้นะคะแปมจะมีการปล่อยรถหนึ่งคันนะคะ นี่เลยคันนี้เลยนะ เป็นวิกเตอร์นะคะสามร้อยแปดสิบแรงรถปีใหม่เลยนะ ปีประมาณปีเอ่อหกหนึ่งเลยนะคะ คันนี้เลขไม่น้อยนะ คันนี้ตอนแรกมันมาเป็นกระบะคอกสูงนะคะ ก็ฝาท้ายไม่มีเนาะ ก็เอาไปไปตัดนะ ไปตัดรั้วให้เหลือสามรั้วตามที่ลูกค้านะคะ ต้องการเนาะ แล้วก็แรปลายให้นะ ขายก็ขายยางแบบตามสภาพนะคะ ไม่ได้เก็บอะไรให้เยอะนอกจากแรปลายเนาะ อันนี้เป็นฝาท้ายนะคะ คันนี้แบบเคยรีวิวไว้นะ คันที่ว่ากระบะมันจะเป็นแบบเป็นซี่ๆเนาะ เดี๋ยวไปถ่ายรูปกันเลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปเลยค่ะ ถ่ายเครื่องนี้เลยแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเชิญเลยค่ะ อันนี้หน้าของรูปหน้าของเจ้าของนะคะ เดี๋ยวกดไลค์ให้หนูหน่อยนะ อย่างนี้ให้หน่อย มองกล้องนะคะ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะคะ หนึ่ง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อ่าหนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวขอใกล้ๆนิดนึงจ้ะ หนึ่ง สอง สาม ตรงกลางหน่อยได้ไหม เหมือนหนูจะลืมเอาป้ายออกให้ เดี๋ยวหนูปีนขึ้นให้แป๊บหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เรียบร้อยค่ะ ก็เดี๋ยวเอาป้ายเบอร์หนูออกแล้วก็เดี๋ยวปล่อยรถได้เลยนะคะ อันนี้พี่ซื้อรถกับทางเช็คแชมป์กี่คันแล้วคะ
สองคัน
สองคันแล้วเนาะ จะมีคันที่สามที่สี่ที่ห้าอยู่เนาะ เดี๋ยวแวะมาดูนะคะว่าจะมีคัน
<chuckles>
อ่า ตัวไหนนะ เอฟ อาร์ ใช่ไหม เห็นเฮียพูดอยู่
ครับ ครับผม
โอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะที่ซื้อรถ
ครับผม
แล้วก็ขอให้กิจการเฮงๆรวยๆ รถไม่พอก็มาที่เช็คแชมป์ต่อได้เลยนะคะ
ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคะ ลูกค้าวิ่งงานอยู่แถวแถวระยองนี่เองนะ ไม่ได้ไกลมากนะคะ คลิปแบบสั้นๆเนาะ เป็นการปล่อยรถแบบรวดเร็วนะคะ นี่เลย ให้ดูแบบคร่าวๆนะ ตอนแรกคันนี้นะคะ ตรงนี้นะ นี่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  ทั้งชุดเลย อันนี้เป็นการแต่งที่ลูกค้าซื้อมาซื้อของมาเองนะคะ เราก็ใส่ให้ลูกค้าเนาะ ชุดโครเมียมด้านหน้านะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวรอปล่อยออก ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ แดดแรงมากเลยวันนี้ กับการปล่อยรถหนึ่งคันนะคะ นี่ไปแล้ว ดีค่ะ เฮงๆรวยๆนะคะ เห็นคันนี้ที่ไหนบีบแตรทักทายได้นะคะ ก็ลูกค้าท่านใดที่หารถอยู่เนาะไม่ว่าจะเป็นสิบล้อดั้มเดี่ยวสิบล้อดั้มแม่ลูกนะคะ ที่เช็คแชมป์ก็มีให้ลูกค้าเลือกอยู่หลายพ่วงหลายคันอยู่เนาะถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์แปมกับเบอร์พี่ทิพย์นะคะ เบอร์แปมก็เบอร์ศูนย์หกสามนะเก้าสองเก้าหนึ่งหนึ่งสี่หกนะคะ ส่วนเบอร์พี่ทิพย์ก็เบอร์ศูนย์เก้าสี่หกสองเก้าหนึ่งสี่เก้าสี่นะคะ ลูกค้าท่านใดถามหาอยู่ก็ แวะมาชมรถได้ที่สาขาระยองนะ วันเสาร์วันอาทิตย์ก็เปิดนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ